ข้อมูลที่เรานำเสนอนี้เป็นข้อมูล ที่ ขาดหายไปในประเทศไทย ประเด็นที่ผมจะคุยกับท่านต่อไปนี้คือ เป็นประเด็นเรื่องการปราบปรามเยาวชน คือการปราบ เด็ก อย่างโหดร้ายเนี่ย เป็นคำสั่งของวังลงมานะครับ ผ่านก้อย ที่ประสานลงมาข้างล่างกับผ่าน คุณจักรภพภูริเดช วันนี้ เราได้ทราบข้อมูลมากขึ้นว่า ตำรวจ วันนี้สนุกกันใหญ่ครับพอรู้ว่า วังต้องการอะไร แล้ววังปูนบำเหน็จให้พิเศษ สามารถจะเอาตำแหน่งอะไรก็ได้เนี่ย ก็เป็นเรื่องเล่นไม่ยากแล้ว ก็ ทำ คะแนนรับใช้วังเต็มที่ ดังนั้น การปราบเด็ก ถามว่าผลกระทบมันเป็นถึงวังอย่างไร ท่านคงจะเห็นนะครับ ข่าวต่างๆผมภาพโหดๆผมอาจจะไม่เอาเข้ามานะฮะ ภาพที่หน่วยคอฝอหรือควบคุมฝูงชนที่ท่านเห็นตามทางโทรทัศน์ ออนไลน์ แล้วก็โทรทัศน์ ฟรีทีวีเขาก็ออกกันแล้วนะครับโดยเฉพาะของ Voice TV เนี่ย มันตั้ง ปิดถนน พอเห็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์มาเท่านั้นนะครับโอ้โห ยิงกันตรงๆเลย คงจะเห็นนะฮะเดี๋ยวเอาภาพผมไม่เอาภาพยิงมาโชว์นะครับ เนี่ยภาพอย่างเงี้ยติดตาดีนะครับ แล้วตอนนี้ทนายเขากำลังดำเนินการเพื่อที่จะ จับภาพ แล้วก็ให้รู้ว่าเป็นใครเขาจะฟ้อง จริงอยู่ครับ วังควบคุมศาลก็จริงแต่กระบวนการต่อสู้ก็ต้องฟ้องขึ้นไป แล้วดูสิ ศาลเนี่ยจะเอียงกันได้ขนาดไหน ถ้าเอียงแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ ทำไปเถอะครับ ชุดคอฝอ จ่อยิงกระสุนยาง ยิงแก๊สน้ำตา เข้าไปใน แฟลตดินแดงจนกระทั่งประชาชนเขาประท้วง ความโหดร้ายที่ท่านเห็นนั้น จนตอนหลังนี่ เขาเอาภาพอย่างนี้มาโชว์แล้วครับ นักข่าว เขาไปสัมภาษณ์แล้วดูหน้าตำรวจหน่อยสิครับ เขาสัมภาษณ์ตำรวจบอกทำไมถึงทำร้ายประชาชนตำรวจไม่ยอมตอบครับเดี๋ยวนี้ตำรวจหน้าตาอย่างนี้แล้วนะครับ <laughs> คือประชาชนรู้สึก อย่างนั้นกับตำรวจแล้ว ภาพที่ เราเห็นนะครับว่าการปราบอย่างโหดร้ายนั้นตำรวจส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งวันนี้เขาจับข้อมูลได้ว่าเป็นทหาร ผมได้เคยนำภาพ รถทหาร รถตำรวจ ที่ออกมาจากค่ายทหารราบร.11มีคนเขาถามว่าเอา มันเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงล่ะ ตำรวจ ทำไมไประดมพลอยู่ในค่ายทหารน่ะ ภาพที่เคยโชว์ท่านแล้วจำได้นะครับนี่ครับ ดูกันอีกทีนะ ผมไม่ได้เอาภาพเคลื่อนไหวมาเพราะเคย ให้ฉายให้ท่านดูแล้ว เป็นที่รู้กันแล้วล่ะครับว่าภาพนี้เป็น สาธารณะทั่วไปแล้ว ดังนั้นวันนี้เอากันให้ชัดๆใครจะบอกว่าเอา ก็รถตำรวจเขาเข้าไปอยู่ในค่ายทหาร อ้างนู่นอ้างนี่ได้ แต่วันนี้ ความสับเพร่ามันก็มีนะครับ ปรากฏว่า ใส่ชุดทหารเลยครับ แต่เอาเสื้อเกาะตำรวจมา นี่ครับ ให้ท่านดูภาพนะฮะ มีหลายภาพครับ ชุดลายพรางนี่ตำรวจเขาไม่มีนะครับ ตำรวจปราบจลาจลก็ไม่มีเขาใช้ชุดสีน้ำเงิน ตอนหลังนี่ระดมมามากมั้งหากางเกงใส่เบอร์เดียวกันไม่มีแล้วมั้ง ก็เลยใส่ชุดทหารไปเลย นะครับ แล้วให้ท่านดูที่รองเท้าหน่อย รองเท้าลักษณะนี้เดี๋ยวท่านจะเห็นนะครับ เดี๋ยวท่านจะเห็นว่า มันไม่ใช่รองเท้าทหารตำรวจเป็นรองเท้าแบบไพรเวท รองเท้ายี่ห้อไนกี้ นี่ครับ พอใส่ชุดตำรวจก็เลยไม่เห็นแต่พอเขาพอเจาะเข้าไปได้ว่าเสื้อข้างในเนี่ยมันเป็นเสื้อทหาร ผมจะเอาภาพชัดๆมาให้ท่านดู ท่านดูภาพนะครับที่เราเซิร์ชออกมาเนี่ย นี่ครับ คอปกลายพรางมันออกมา กางเกงข้างหลังนี่มันออกมา แล้วยืนถ่ายเตะท่ากันเนี่ย ท่านดูสิครับ เห็นไหมชุดข้างในเนี่ยเป็นชุดทหาร และไอ้ที่ใส่ รองเท้านี่ ออกมาลุย ออกมาไล่ตีเด็ก เห็นรองเท้านะครับเป็นรองเท้าแบบเดียวกันเลย นี่ครับ ดูวงที่รองเท้าเห็นไหมฮะ ที่ไล่ทุบนั่นแหละ ดังนั้นวันนี้ นี่ครับชุดนี้ ไอ้หมอนี่เมื่อกี้ที่ยืนน่ะอยู่ห่างๆพอโค้ชเข้ามาเห็นเลยใช่ไหม เสื้อลายพรางนั่นน่ะ ชุดทหารเลยครับ นี่รองเท้าที่ใส่กางเกงที่ใส่เป็นชุดลายพรางหมดเอาละ ตรงนี้ สิ่งที่เราจะมานำมาคุยกันว่า ค่ายร11ร1มันเป็นค่ายทหารในเขตพระราชฐาน เป็นเขตวัง เพราะเขาโอนไปเป็นของวังหมดแล้วทหารเหล่านี้เป็นของวังหมดแล้ว แล้ววันนี้ วังก็เอาทหารปลอมมาเป็นตำรวจ แล้วมาปราบ เด็ก ที่ผมเคยบอกกับท่านว่าจริงๆเขาจะสนธิกำลังก็ไม่ได้ยาก ก็ใช้คำสั่ง ทางกฎหมาย ได้ครับ รัฐมนตรีกลาโหมก็สั่งได้ แต่วันนี้ นี่คือการกระทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายคือเอาทหาร มาใส่ชุดตำรวจแล้วใส่ไม่เนียน อันนี้ละผิดกฎหมายอันแรกเลยผิดกฎหมายคือแต่งเครื่องแบบ ล้อเลียนเจ้าหน้าที่ปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทำไม่ได้ครับ เป็นเรื่องผิดกฎหมาย แต่สิ่งที่ร้ายไปกว่านั้นคือเจตนาก็คือ เอาทหาร มาปราบประชาชน แต่ป้ายสีให้ตำรวจเสียหาย ธรรมดาตำรวจก็เน่าอยู่แล้ว วันนี้เขาต้องการจะเก็บทหารไว้มาให้เน่า แล้วก็ใช้อำนาจเบื้องบนพิเศษสลับไปสลับมาได้ตามใจชอบ นี่คือสิ่งที่ วังทำ ถ้า รัฐมนตรีกลาโหมก็ทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับไอ้ยุทธก็ทำอย่างนี้ไม่ได้ แล้ววันนี้สิ่งที่บอกพิเศษให้อีก นั่นก็คือ เด็กก็รู้ วันนี้เด็กก็นำเสนออะไรตรงๆเลยครับเดี๋ยวผมให้ท่านดูนะครับ เพื่อนของเขาเขาก็เป็นห่วงเพื่อนกัน คุณเพนกวินคุณไม้พานุพงศ์คุณไผ่ จตุรพัฒน์ ติดโควิด อยู่ในคุกครับ แล้วก็ไม่ยอมส่งออกมา รักษา ถ้าท่านจะบอกเอ้า ในคุกก็มีโรงพยาบาลไอ้นั่นมันเขาเรียกว่าโรงฆ่าสัตว์ แล้วเด็กๆเขาก็มาบอกว่าบางทีก็ไม่ดูไม่แลทั้งนั้นครับ นั่นก็คือ เด็กเขาก็เป็นห่วงว่า จะใช้คุกนี่แหละ เป็นฆาตกรรมอำพรางเพื่อนเขา เขาเลยบอกมึงส่งเพื่อนกูไปตาย นะไม้พานุพงศ์บอยชาติชายไผ่จตุพัฒน์ติดโควิดจากในเรือนจำเท่ากับตอนนี้เพื่อนเราติดโควิดไปแล้ว8คนจาก11คน ฟังอารมณ์ของความรู้สึกของเขานะครับ ดังนั้นที่เขาให้สัมภาษณ์ ว่าทำไมเขาถึงออกมาสู้เพราะเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้ววันนี้เขาก็รู้ด้วย ว่า วังนี่เป็นคนสั่งการ ขังลืม ข้างนอกก็ปราบหนักโดยคำสั่งจากเบื้องบน ในคุกก็สั่งการ แล้วมันไม่ยากครับ ไอ้อธิบดีกรมราชทัณฑ์อดีตคนที่แล้วหลัดที่เกษียณไปวันนี้ก็ไปเป็นรองราชเลขานั่งกุมเป้า รับใช้ยายก้อยอยู่ ผัวยายนวลพันธ์ล่ำซำ มันก็มีอิทธิพล ต่อเจ้าหน้าที่ในคุกเพราะเป็นอดีต อธิบดีกรมราชทัณฑ์นี่ แล้วมันยังมาเป็นรองราชเลขาอีกดังนั้น วังสั่งผ่านไปจะให้ทำยังไงไอ้นี่ก็สั่งเข้าไปได้เด็กเขาก็ไม่ไว้วางใจสิครับ วันนี้คุณจตุรนต์ฉายแสง นะครับ ได้ ทำหนังสือ ถึงคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในฐานะที่เราเป็นนักการเมืองรุ่นเดียวกัน สื่อความหมายให้รู้ คุณจตุรนต์ก็บอกว่า ทำจดหมายขอให้ รัฐมนตรียุติธรรมนี้ อนุญาตให้นักศึกษาที่ถูกขังและติดโควิดนี้ไปรักษาตัวที่โรง พยาบาลธรรมศาสตร์โดยเร็ว นะครับ และปรากฏว่า วันนี้ยิ่งเห็นชัดว่า วังรู้สึกยังไง รัชกาลที่10รู้สึกยังไง คนที่สะท้อนความรู้สึกของรัชกาลที่10หรือทัศนะของวัง และไม่ใช่พูดครั้งแรก พูดไม่รู้กี่ครั้งแสดงความเกลียดชังต่อเด็กอาฆาตมาตร้าย ต่อแกนนำ เยาวชน คือคุณจุลเจิมครับ ข้อความที่คุณจุลเจิมเขียนต้องขอบพระคุณมากคือทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้น ท่านเขียนอย่างนี้มาหลายครั้ง แสดงออกหลายครั้งทาง เฟซบุ๊กของท่าน ท่านบอกโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ออกข่าวว่าเต็มรับชาวบ้านไม่ไหว แล้วแต่พอ VVIP เพนกวินสามารถรับได้ทันที คือจะสั่งไม่ให้รับนั่นแหละครับ ผมจึง อยากทราบว่า คนที่อาฆาตมาตร้ายด่าทอต่อพระมหากษัตริย์และสถาบันมีแต่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ที่ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณ นี่ว่าแดกโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เลยนะ ต่อมีพระคุณต่อโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับ ถึงมีเตียงว่างสามารถรับได้ ในความเป็นจริงโรงพยาบาลนี้สร้างจากเงินภาษีของพวกเรา และเงินภาษีของประชาชนที่กำลังเจ็บป่วยจากโรคโควิดต้องการเข้าไปรักษาแต่ถูกโรงพยาบาลปฏิเสธว่าเต็มไม่สามารถจะรับได้แต่สำหรับพวกสามกีบพวกล้มสถาบันโรงพยาบาลธรรมศาสตร์มีที่ว่างทันทีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนมันใหญ่ครับประเทศขนาด อาจารย์หัวงอกหัวดำทั้งหลายของธรรมศาสตร์บางคนมีความกังวลและห่วงใยถึง ยอมก้มหัวให้ ผมเข้าใจว่าอาจารย์มหาลัยธรรมศาสตร์และก็โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนี่ยเขารู้ว่า ถ้าเด็กเหล่านี้เสียชีวิต เพราะติดโควิดในคุกเนี่ย มันจะส่งผลกระทบไปถึงกษัตริย์ยังไง มันจะส่งผลแรงมากครับ ผมยืนยันได้เลยว่า ประเมินได้อย่าว่ายืนยันเลย ถ้าแกนนำเยาวชนเหล่านี้เสียชีวิตในคุกแม้แต่คนเดียว รัชกาลที่10กลับเยอรมันไม่ได้ครับ ที่ไปสร้างวังซื้อที่ซื้อทางสร้างอาณาจักรที่เยอรมัน มีโรงพยาบาล ต้องไปรักษาดูแลสุขภาพอย่าลืมว่าคนอายุขนาดนี้โดยเฉพาะตัวรัชกาลที่10เองนั้นสุขภาพไม่ได้แข็งแรงนะครับ มีโรคประจำตัว คนอายุมากก็มีโรคประจำตัวทั้งนั้นแต่ของท่านเนี่ยแรงโรคประจำตัวแรงกว่าเขา ดังนั้น หมอเก่งๆที่โรงพยาบาลที่ ท่านเป็นคนไข้ประจำ ก็กลับไปไม่ได้แล้ว โอกาสที่จะไปพักผ่อนไปอยู่ที่วังที่นั่นจบเลยครับ และ จะเกิดผลกระทบแรงมากเพราะมวลชนในฝั่ง ยุโรปเขาก็จ้องดูเรื่องนี้อยู่ อย่างน้อยที่สุดที่เยอรมันสมาชิกสภาผู้แทน เยอรมัน ล่าสุดกรณีของ น้องมายจำได้ไหมครับ ที่ไปยื่นหนังสือให้สถานทูต ปรากฏสัญญาณส่งให้เห็นแล้ว จะส่งตัวฟ้องวันที่25มีนาจำได้ไหม วันที่24น้องมายขึ้นปราศัยที่ราชประสงค์พอถึงวันที่25จะส่งตัวอัยการจะส่งตัวขอเลื่อน การขอเลื่อนน่ะขังได้เลยนะครับถ้าพูดถึงว่าจะแกล้งกันนะ ก็ขออนุญาตฝากขังผู้ต้องหาไว้เลยอ้างว่ากลัวจะหลบหนี แต่ว่าไอ้โจ้นี่ไม่กลัวจะหลบหนีนะ ไอ้ตำรวจสังหารประชาชนนั่นนะ ว่ากลัวจะหลบหนีปรากฏว่าเลื่อน พอเลื่อนจากวันที่25มีนาไปพฤษภา ถึงพฤษภาจะส่งตัวเลื่อนอีกแล้วก็มาถึงเดือนกรกฎา ปรากฏพอถึงเดือนกรกฎาไม่เลื่อนสส กรรมาธิการต่างประเทศกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนของสภาเยอรมันเขาแถลงการ มาถึง ประเทศไทยเลย ผ่านกระทรวงการต่างประเทศของเขา ทำให้ ไม่กล้าขังให้ประกันตัวเลยน้องมาชุดน้องมานี้ได้ประกันตัวเลยเห็นไหมครับ แต่วันนี้ กรณีของ เพนกวินนี่ถูกกลั่นแกล้งอย่างหนักเพราะว่า วังโกรธที่สุดว่างั้นดีกว่าก็ดูได้จากคำพูดของ หม่อมเจ้าจุลเจิมนี่แหละครับ ดังนั้นการสะท้อนภาพของหม่อมเจ้าจุลเจิมที่เล่าบอกเล่า90มา แล้วหม่อมเจ้าจุลเจิมยังได้เขียนโพสต์ใกล้ๆกันอีก โพสต์เป็นปฏิปักษ์ต่อระบบประชาธิปไตย ที่กษัตริย์อยู่เหนือการเมือง นี่ก็เป็นอีกข้อความหนึ่ง โดยเขียนบอกว่าถ้าจะให้พระราชอาณาจักรนี้ฟ้าสีทองผ่องอำไพปวงชนชาวไทยจะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินต้องล้มเลิกระบบ2475ชัดเจนเลยครับ คือล้มเลิกระบบที่คณะราษฎรวางแนวไว้ แล้วก็บอกให้พระมหากษัตริย์อยู่ในฐานะประมุขแห่งรัฐ ต้องมีพระราชอำนาจ อธิปไตยเต็มที่ ดังนั้น ผมไม่ต้องอ่านนะนี่คือทิศทาง ที่ สัญญาณจากวังผ่าน คุณหม่อมเจ้าจุลเจิมมาคือ ไม่เอาประชาธิปไตยอย่างที่ผ่านมา ไม่เอาประชาธิปไตยที่กษัตริย์อยู่เหนือการเมือง แล้วก็อาฆาตมาตร้ายต่อเด็กพร้อมที่จะสังหารได้โดยใช้กลไกของระบบคุกสังหาร ดังนั้น เรื่องที่ผมพูดมานี้ เป็นเรื่องที่ ผมอยากจะตั้งคำถามเหมือนกันว่า ระหว่างเด็กเด็กเหล่านี้ กับชีวิตของรัชกาลที่10นี่อายุใครยืนกว่ากัน รัชกาลที่10วันนี้ก็70แล้วนะครับ69ขึ้น70แล้ว โดยเฉลี่ยเนี่ยอีก10ปีนี่ครับ ไม่น่า ก็ไม่น่าจะไปไหนได้นะครับ80เนี่ย สุขภาพอย่างนี้นะ เอาละอีก15ปีเอา85ก็ต้องจากโลกนี้ไป แต่เด็กเหล่านี้เติบโตขึ้นมา พร้อมกับบาดแผลแผลเป็นในหัวใจ แล้วไม่ใช่คนเดียว จำนวนมาก และวันนี้ข้อมูลข่าวสารเขาก็รู้ชัดเจนว่าคนที่ทำให้เกิดบาดแผลจะ ให้เขาบาดเจ็บ อายุ15ก็ถูกยิง17ก็ถูกยิงถูกจับ ถูกปราบอย่างโหดล้มรถ บาดเจ็บ โดยไม่สนใจว่ากฎหมายเป็นอะไรเจ้าหน้าที่ทำตามอำเภอใจ หมดเหล่านี้ บาดแผลในหัวใจเหล่านี้เนี่ย มันจะขยายผลออกไปอีก ถ้าใครบอกว่าไม่เป็นไรแล้ว ผ่านไปเดี๋ยวก็หายเอง ไม่หายก็จับติดตารางเพราะมึงไม่มีเพราะว่าเขามีอำนาจที่จะกดคอ ท่านเห็นไหมครับ ย้อนหลังกลับไป40ปี เราก็รู้ชัดเจนว่า เหตุการณ์ที่ธรรมศาสตร์ที่สังหารประชาชนสังหารนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ใครสั่ง แล้วคนที่สังหารก็ไม่ถูกจับดำเนินคดีอะไร นี่ในรัชกาลที่9เราก็เห็นชัดเจน แล้ววันนี้ แม้ว่าสังคมยังไม่แตกหักยังไม่ได้เปลี่ยนระบบ แต่ว่า บาดแผลในหัวใจของคนรุ่น6 14 ตุลา 6 ตุลานี่ ส่วนหนึ่ง เป็นบาดแผลที่ไม่อาจจะลบเลือนได้เขาก็ยังเดินหน้าต่อ ใน อดีตเราไม่มีคนอย่างอาจารย์สมศักดิ์ลี้ภัย ที่จะมา ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องกษัตริย์เต็มๆไม่มีผู้ลี้ภัยอย่างสุนัยไม่มีอีกหลายคนบางคนไม่ได้ลี้ภัยไปเป็นอาจารย์อย่างอาจารย์ธงชัยนั่นก็คือบาดแผลจากเหตุการณ์6 ตุลา แล้ววันนี้บาดแผลของคนรุ่นนั้น ก็มาประสานกับบาดแผลของคนรุ่นใหม่อีก ผมถามหน่อยว่า ระบบอย่างนี้ระบบกษัตริย์ที่เป็นอยู่อย่างนี้เนี่ย จะทานการเปลี่ยนแปลงไหวเลย ถ้าท่านบอกท่านมีกำลังทหารท่านมีกำลังตำรวจ ถามว่าความกำลังอำนาจอย่างนี้มันเที่ยงแท้เหรอครับ เมื่อสิ้นรัชกาลนี้แล้วใครจะขึ้นมาต่อครับ ถ้าราบลื่นก็ดีไปถ้าไม่ราบลื่นจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้มีทั้งคุณก้อย มีทั้งคุณนุ้ยซึ่งเข้ามา อยู่ในเงื่อนไขของอำนาจ เข้ามาอยู่ในเงื่อนไขของผลประโยชน์ของวัง ร10ก็รวบทรัพย์สินต่างๆมาเป็นส่วนพระองค์ดังนั้นกฎหมายแพ่งพาณิชย์ก็กลายเป็นมรดกส่วนบุคคล ที่ภรรยาจะต้องได้รับ ดังนั้นใครจะมีอำนาจต่อในวังนี่ผมว่ายังมองแล้วยังยุ่งอยู่เลยนะครับ ดังนั้นถ้าในอนาคต เรื่องราวความขัดแย้งในวังเกิด ยุ่ง แล้วช่วงชิงอำนาจกันถึงเวลานั้น เด็กวันนี้อีก10 ปีอายุเขาก็30เท่านั้นเองนะครับ ไม่เกิน40กำลังแข็งแรงเขาก็ขึ้นมาเป็นผู้แทนราษฎรเขาก็ขึ้นมาเป็น เจ้าหน้าที่ต่างๆข้อมูลต่างๆ ที่เป็นบาดแผลทางจิตใจเนี่ย มันไม่หาย แล้วอะไรจะเกิดขึ้น ผมถึงบอกว่า วันนี้เนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดย ทางวัง ไม่สนใจ จะทำอะไรก็ได้ตามใจ บาดแผลที่เกิดอย่าเพิ่งคิดว่ามีบาดแผลกับเด็กเท่านั้น แต่บาดแผลกับข้าราชการทหาร ที่ถูกผลกระทบสั่งปลด ยึดเงินเดือนยึดเบี้ยบำนาญไม่ให้ประโยชน์อะไรต่างๆ ท่านได้สร้างศัตรูไว้ไม่ใช่น้อย บาดแผลเหล่านี้กำลังประสานกัน เห็นปัญหาร่วมกันว่าอยู่ที่ระบบเผด็จการอย่างเงี้ย ระบบเผด็จการที่รวมศูนย์อำนาจอยู่ที่วัง ได้กระทำให้คน บาดเจ็บ คนบาดมีเกิดบาดแผลในหัวใจ คนที่เสียชีวิตไป พี่น้องเขาก็มี คนที่เป็นทหารทั้งชีวิต ไปรับใช้อยู่ในวังแล้วก็ถูก ถอดยศ ยึดเครื่องราชยึดเงินเดือนไม่เบี้ยหวัดบำนาญไม่มี เขาไม่ใช่มนุษย์หรอกครับ ผมถึงบอกว่าสิ่งเหล่านี้ เรากำลังสร้างบาดแผล ให้กับสังคม ที่ผมนำเสนออันนี้ก็อยากจะสะท้อน ไปให้เห็นว่า สถานะในอนาคต เสถียรภาพหรือความศรัทธาของประชาชนที่มีต่อวังเนี่ยมันลดน้อยลงไปทุกที แล้วยิ่ง พระองค์ใช้พระราชอำนาจ แบบชนิดที่เรียกว่า ไม่สนใจความถูกต้อง สิ่งเหล่านี้ มันกำลัง ขยายแผลเป็นในหัวใจของประชาชนมากขึ้นมากขึ้น ก็คิดอันเองนะครับนี่ผมก็นำเสนอในสิ่งที่คิดว่า ถ้าวังได้ยินเสียงเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่า ก็ลองทบทวนดูกันแล้วกันว่า ควรจะหาทางออกอย่างไร อย่าลืมว่าบาดแผลทางใจนี่ลบยากนะครับแผลเป็นทางใจนี่ลบยาก เพราะมันเกี่ยวกับ การกระทำผิดกฎหมายการใช้อำนาจ โดยไม่สนใจความถูกต้อง ชีวิตและความบาดเจ็บ ที่เกิดขึ้นกับประชาชน นะครับ ก็ลองดูครับ